First time around was a sinner, and you let me know. Second time around was a winner, but did I need any more than I've already got? I, you want to take my hand away from me. Yeah. I let you, 'cause I'm so addicted to the yeah. What the devil's on your brain.
ครับผมและมาถึงการขับขี่ของตัวรถ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็น หก สูบเรียงนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยมีสมรรถนะที่ค่อนข้างสูงทีเดียวถือว่าเป็นเครื่องยนต์สูงสุด ถ้าถัดจากนี้ก็จะเป็นกลุ่ม M แล้ว แต่ตัวนี้นะครับก็คือถือว่ายังเป็นรถบ้านๆอยู่ แต่รถบ้านๆของเขาเนี่ยเรียกว่าแรงม้าของเขาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตรทีเดียวนะครับ ก็เครื่องตัวนี้ก็ใส่ใน แซด สี่ ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ให้การขับขี่ที่สนุกสนานมากๆครับเนี่ยครับตั้งแต่สตาร์ทรถเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงคำรามของตัวเครื่องยนต์นะครับ และเมื่อคุณกดคันเร่งในโหมด comfort เท่านั้นนะครับ การตอบสนอง คุณจะเห็นได้ว่าการขับขี่ของเขาเนี่ยผมกดอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกว่าตอบสนองได้อย่างทันใจมากๆเลยนะครับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งรถที่น่าสนใจมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นรถบ้าน สี่ ประตูถูกใจหลายๆคนแน่นอน เพราะว่าสามารถไปได้แบบครอบครัวเลย แต่ถ้าคุณอยากจะขับขี่แบบสนุกสนานเนี่ยคุณสามารถกดโหมดสปอร์ตเนี่ยครับ อ่า เสียงเครื่องยนต์เปลี่ยนนิดนึง แล้วก็กด เนี่ย มีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคืออันเนี้ยบอกได้เลยว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งสำหรับตัว เอ็ม สามสี่ศูนย์ นะครับ ถึงแม้ว่าค่าตัวของเขาเนี่ยจะเพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่นเดิมนะ รุ่นเดิมนะครับ ราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าเก้า นะครับ ก็เรียกว่า สี่ล้านทอนพัน แต่ปัจจุบันคันนี้เพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงก็คืออยู่ที่ สี่ล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เรียกได้ว่าเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึง แต่สิ่งที่ได้สำหรับคันนี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องสมรรถนะแน่นอนครับ พอเราปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะ สิ่งที่มันปรับเปลี่ยนไปด้วยก็คือตั้งแต่ตัวเครื่องยนต์ ตัวพวงมาลัย และก็ตัวช่วงล่างที่เป็นแบบ Adaptive นะครับ เรียกว่ามันแข็งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่การเข้าโค้งเนี่ยเปลี่ยนเลนต่างๆเนี่ยผมมองได้เลยว่ามันทำให้ตัวรถคันนี้มันขับขี่ได้อย่างสนุกสนานนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการไปกับครอบครัวเนี่ยคุณก็สามารถปรับ Eco ก็ได้นะครับ พอปรับ Eco ปุ๊บเสียงมันก็จะหายไป แต่เสียงก็ต้องบอกก่อนนะครับ เสียงเนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากเครื่อง อีกส่วนหนึ่งมาจากตัว เครื่องเสียงนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่ปัจจุบันเนี้ยมันเป็นเรื่องความปลอดภัยหรือว่าเสียงรบกวนต่างๆนะ ถ้าเรามีเสียงที่มันดังมากเกินไปเนี่ยทางกฎหมายเขาก็จะไม่ยอมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็สร้างเสียงขึ้นมาส่วนหนึ่งเป็นเสียงแบบ electronic sound นะครับที่ทำให้ตัวนี้รู้สึกว่าดูมีพละกำลังเพิ่มขึ้นและเสียงดังขึ้นนะแต่จริงๆก็ส่วนหนึ่งมาจากท่ออีกส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่ามันมาจากตัวเครื่องเสียงนั่นเองนะครับพอในโหมดของ Eco นะครับกดคันเร่งไปเท่าเดิมปุ๊บไม่มีอะไรตอบสนองเลย คือมันเน้นการประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับ คือถ้าคุณขับเรื่อยๆในเมืองไม่ต้องการเสียงอะไรรู้สึกว่ามันก็ขับได้แค่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะรถติดๆ คุณก็สามารถปรับที่ Eco ได้นะครับ และ Eco ของเขาก็สามารถปรับเป็น Individual ก็คือสามารถปรับเซตเพิ่มเติมขึ้นไปได้อีกอย่างนะครับ เพราะว่า บี เอ็ม เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งก็คือในโหมดต่างๆเนี่ยสามารถปรับเป็น Individual แยกได้นะครับ ตั้งแต่ Eco Comfort แล้วก็ Sport นะครับ ก็ Sport มีถึงสูงสุดคือ Sport Plus นั่นเองนะครับ เรียกว่ารูปแบบการขับขี่นะต้องบอกว่าตัว เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ เนี่ยช่วงล่างพอเป็น Eco Comfort มันก็มีความนุ่มนวลนะครับสำหรับ บี เอ็ม เนี่ยผมบอกได้เลยช่วงล่างแบบนี้นุ่ม แต่ถ้าคุณไม่เคยขับ บี เอ็ม มาก่อน ผมบอกได้เลยว่าอันนี้จะรู้สึกว่ามันกระด้างกระด้างไปนิดนึง แต่ว่าส่วนตัวผมถ้าเป็นคนขับรถเร็วนะ อันนี้ถือว่าช่วงล่างที่ดีมากๆเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัว เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ เนี่ยแน่นอนครับด้านท้ายอาจจะไม่ได้แปะนะครับว่าคันนี้เป็น xDrive นะครับก็คือตัวนี้มันเป็นตัวขับสี่และมันช่วยในเรื่องอะไรครับช่วยในเรื่องความปลอดภัยนั่นเองครับคือการขับขี่สี่ล้อเนี่ยแน่นอนเวลาเราออกตัวมันย่อมออกได้แรงกว่ารถที่ขับสองนะครับและในเรื่องความปลอดภัยด้วยเช่นกันนะครับนี่ผมจะลองให้ดูนะครับตอนนี้ถนนลื่นๆเลยฝนมันเพิ่งตกมันมานะครับเราลองปรับมาที่ Sport Plus เลยนะเราลองออกตัวเล่นๆครับสาม สอง หนึ่งไป เนี่ย คือนี่เมื่อกี้ร้อยหนึ่งครับอาการฟรีต่างๆเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยแม้ว่าถนนจะลื่นก็ตามอันนี้อย่างที่บอกนะมันเป็นข้อดีของรถขับสี่เลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยผมจับพวงมาลัยแน่นๆตรงๆรถก็ไปแบบตรงๆเลยคือโดยปกติถ้าเป็นขับสองนะครับรถมันอาจจะมีอาการแบบตึกตักตึกตักเมื่อกี้ถ้าจะสังเกตถ้าได้ยินเสียงครับคือมันมีแต่เสียงรถมันตรงไปอย่างเดียวเลยคุณไม่ต้องแก้อาการอะไรเลยอันนี้มันเป็นจุดเด่นสำหรับรถที่มันเป็นขับสี่นั่นเองนะครับเนี่ยกดทุกครั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบละ ครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้นะครับเป็น แอล ซี ไอ แล้วแล้วมันมี item ลับอย่างหนึ่งนะครับสมมุติเราอยู่ในโหมด Comfort ปกติแล้วเราเจอพวกมาดันนะครับต้องการเปลี่ยนโหมดเนี่ยต้องกดตรงนี้หรือเปล่ากดนี้ช้าไปครับเราสามารถที่ตำแหน่งตรงนี้ Paddle Shift กดลบค้างไว้สักนิดนึงนี่เสียงเครื่องเปลี่ยนแล้วหน้าจอเปลี่ยนกด มันจะเข้าอยู่ในโหมด Sport Plus นะครับ เนี่ย โอ้นี่เราก็สามารถ kick down ไปได้เลยทันทีนะครับเนี่ยแล้วเราจะกลับเป็นโหมด comfort ปกติเราก็กดนี่ครับหน้าจอขึ้น comfort แล้วนะครับ นี่เรียกว่าเป็นไอเทมลับอย่างหนึ่งสำหรับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับ และจริงๆแล้วผมก็ต้องบอกว่าตัว เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราคุยนะครับ ก็คือในเรื่องของท่อนั่นเองนะ คือมันเป็นเรื่องกฎหมายครับ ดังนั้นเนี่ย เสียงต่างๆ มันก็ถูกสร้างเป็น electronic sound นะ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้เอา Type R มาขับนะครับ ก็เป็นเสียงแบบจากลำโพงเหมือนกันนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเสียงคันนี้มันมีความใกล้เคียงกับการใช้งานมากๆเลยนะครับ Type R คือมันดังออกมาชัดเจนเกินไปสำหรับตัวลำโพงนะ แต่อันเนี้ยคือพอเราเป็นแบบ Sport Plus เนี่ยมันยังมีความผสมผสมกับเสียงเครื่องนะ คือมันใกล้เคียงมากนะครับ ถึงจะเสียงหลอกก็ตามนะ เนี่ยพอถอนคันเร่งปุ๊บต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 ุ๊บพอ change ปุ๊บ เนี่ย พอเบิ้ลกลับ คือผมรู้สึกว่าเสียงอันเนี้ยดูมีความเป็นจริงมากกว่าเสียงหลาย ๆ คัน คือเอาง่ายๆนะ ถ้าผมอะไม่มีข้อมูลมาก่อนหน้านี้ ถ้าให้ใครมาขับ ผมเชื่อว่าคนแยกยากว่าระหว่างเสียงเนี้ยเป็นเสียงหลอกหรือเสียงจริงกันนะครับ คือเอาตรงๆอ่ะตอนแรกๆผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันเนี้ยมันเป็นเสียงหลอก แต่พอขับไปสักพักหนึ่งแล้วก็พอไปเช็คข้อมูลดูนะครับ อันเนี้ยเขาแจ้งมาว่ามันเป็นเสียงที่ส่วนหนึ่งเป็นเสียงจากท่อจริง ๆ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเสียงที่เขาสร้างขึ้นมานั่นเองครับ ในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ก็มีมาให้ครบๆนะครับ ตั้งแต่ Adaptive Cruise Control Lane Keep ช่วยเหลือดึงกลับมาในเลนต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบเลยนะครับ ก็ไม่ได้ขาดอะไรไปอย่างใดอย่างหนึ่งเลย แต่สิ่งที่มันขาดหายไปก็คือตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับสำหรับในรุ่น แอล ซี ไอ เนี่ยดันถอดออกนะครับ อันนี้ก็น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าในรุ่นก่อนหน้านี้เขามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ คันนี้ก็เหลือแค่กล้องถอยหลังเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันให้อย่างเดียวนะครับ ขาดเพียงอย่างเดียวก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แต่อย่างอื่นก็มีมาให้ครบๆครับ และในเรื่องการเก็บเสียงนะครับ ก็หายห่วงนะครับสำหรับรถในกลุ่มรถยุโรปเนี่ย ก็คือว่าเก็บเสียงได้ดีอยู่แล้วนะครับ ลองปรับมาใน Eco คือบอกได้เลยว่ามันเหมือนรถซีรีส์สามปกติเลย เงียบกริบเลยนะครับ ก็คือวิ่งผ่านหลุมผ่านบ่อต่างๆเนี่ยเสียงเครื่องเงียบหายไปเลย อันนี้ถือว่าใช้งานได้อย่างปกตินะครับ ถ้าจะซิ่งก็สามารถกดที่โหมดสปอร์ตได้เลย เสียงก็จะเปลี่ยนไปเครื่องยนต์กับท่อเนี่ยเปลี่ยนไปเลย และยิ่งการขับขี่ในต่างจังหวัดนะปรับที่โหมด Eco นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น Cruise Control เนี่ย ผมก็สามารถประหยัดน้ำมันนะครับ วิ่งได้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด โลลิตรทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับแรงม้าแรงบิดขนาดนี้ ประหยัดน้ำมันขนาดนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมมากๆแล้วนะครับ รถแบบนี้ผมบอกได้เลยนะ มันขับสนุกดังนั้นเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเหมือนอยากกดตลอดเวลาเลย ทดสอบ ศูนย์ถึงร้อย บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสี่ศูนย์ ไอ ในโหมด Sport Plus ครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ร้อย ครับผมแล้วสำหรับตัว สามสี่ศูนย์ ไอ ตัวนี้นะครับ เรียกว่าเป็น แอล ซี ไอ ปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับภายในนะ ก็ต้องบอกว่าจุดที่มันเด่นที่สุดเลยในการปรับเปลี่ยนก็คือนี่ครับ จอแบบ Curve Display ด้วยกันนะครับ และระบบปฏิบัติการครับ เปลี่ยนจาก iOS เจ็ด เป็น iOS แปด นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าฉลาดมากขึ้นนะครับ เรียกว่าเชื่อมต่อกับมือถือได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ และยิ่งในกลุ่มของ Android ก็ต้องบอกว่าเชื่อมได้อย่างรวดเร็วจริงๆนะครับ และเราสามารถเพิ่มฟังก์ชันการเชื่อมต่อคือเหมือนกับเราลงเป็นชื่อของเรานะครับ ในการขับรถคันนี้ทุกอย่างก็จะถูกปรับเปลี่ยนตามที่เราตั้งไว้นะครับ เช่น ปรับแอร์ปรับคลื่นวิทยุต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็นในชื่อของใครก็เป็นชื่อของคนนั้นเลย เรียกว่าสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับในการใช้งานนะ และในส่วนอื่นๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าจุดที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือตัวพวงมาลัยนั่นเองนะครับ พวงมาลัยเนี่ยแอบติดนิดนึงคือมันยังเป็นพวงมาลัยรุ่นเก่าอยู่นะครับ ก็คือถ้าเป็นพวงมาลัยใหม่นะครับ เรียกว่าเป็นพวงมาลัยเหมือนตัวซีรีส์ห้านะครับ เล็กๆหน่อยนึงเนี่ยจะสวยมากกว่านี้เลยครับทำให้รู้สึกว่ามันมีความเป็น M มากกว่านี้ และในการตกแต่งต่างๆ วัสดุ trim ต่างๆเนี่ยก็เน้นในความสปอร์ตนะครับ เป็นลาย Kevlar นั่นเองนะครับทำให้ตัวรถคันนี้มันดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวลายเบาะต่างๆเนี่ยเดินได้ด้วยสีน้ำเงินครับ ก็สามารถปรับโอบให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นครับ ตัวนี้ครับ belt นิงอ่าจริงๆ belt เนี่ยก็มีคาดตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็สีเหมือนของกลุ่ม M นั่นเองนะครับ ก็จะดูมีความแตกต่าง แต่ก็ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ คือถ้านับว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรด้านในเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริง ๆ มันเปลี่ยนน้อยมากนะครับ ผมอะติดนิดนึงสำหรับในตัว สามสี่ศูนย์ ตัวเนี้ยก็ต้องบอกว่าจริง ๆ ถ้ามันมีใส่ความเป็น M มากกว่านี้ผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูมีความสปอร์ตมากกว่านี้นะครับอ่ะและในส่วนของตรงกลางนี่อีกหนึ่งจุดหนึ่งครับอ่ะผมลืมไปเลยกับหัวเกียร์นั่นเองนะครับเพราะหัวเกียร์ในรุ่นใหม่เนี่ยเรียกว่าทั้ง สามสองศูนย์ ดี สามสามศูนย์ อี เนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนหัวเกียร์เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ใช้นิ้วก้อยก็สามารถดันได้แล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนแบบเล็ก ๆ เปลี่ยนง่ายๆ จุดหลักๆที่สำคัญเลยที่ผมวิเคราะห์มาแล้วที่เขาเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะ ผมมองว่าในเรื่องนี้มากกว่า ในเรื่องของการใช้สอยประโยชน์ต่างๆนะครับ ตั้งแต่ปุ่มเนี่ยมันจะไม่มีอะไรมาขวางแล้ว และสมมติคุณจะหยิบจับสิ่งของข้างในรถหรือแก้วน้ำต่างๆเนี่ยคือมือมันสามารถเลื่อนได้ง่ายกว่านะครับ แต่จริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าผมชอบที่มันมีหัวเกียร์เล็ก ๆ ขึ้นมามากกว่าตรงนี้รู้สึกว่ามันร้อนๆไปนิดนึงครับ เป็นจุดหลักๆ ที่มันเปลี่ยนแปลงสำหรับตัว แอล ซี ไอ ตัวนี้ครับ สำหรับภายนอกนะครับกับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ เป็น แอล ซี ไอ เนี่ยเรียกว่าปรับโฉมเล็กๆ น้อยๆนะครับ ด้านภายนอกนะ แน่นอนครับ จุดหลักๆ เลยที่มันเปลี่ยนไปก็คือไฟหน้านั่นเองครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยถ้าจำกันได้นะครับ ก็คือเขาจะมีคิ้วหยักอยู่นิดนึงสำหรับตัวชุดไฟ แต่พอมาเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะเรียบไปอย่างนี้เลย แล้วตัว Daytime Running Light นะครับจากตัว L ที่มันเป็นตัว L ด้านนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น L คว่ำทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีมิติที่กว้างมากขึ้นครับถ้าดูดีๆจากด้านหน้านะจะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยมันดูเหมือนมีความกว้างขึ้น แต่จริงๆก็เท่าเดิมนะครับ เพราะว่าตัวมิติไฟเนี่ยเขาเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับครับผมและในส่วนของกระจังหน้านะครับก็ต้องบอกว่าไตคู่แบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม นั่นเองไตคู่ของเขานี่ตัวนี้จะเห็นว่ามันโดนปิดอยู่ในช่องนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยช่องนี้มันเป็นแค่เรื่องอากาศพลศาสตร์นะครับเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยถ้า รถต้องการอากาศเมื่อไหร่ตัวรถเนี่ยก็จะคำนวณเองนะครับ ช่องนี้ก็จะสามารถเปิดได้นะครับเพื่อรับลมเข้าไป ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีสำหรับ สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้นะครับ และนี่ครับโลโก้ใหม่นะครับสำหรับตัว ห้าสิบ ปีของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองครับ ตอนหลังๆก็จะได้โลโก้แบบนี้นะครับ กันชนหน้านี่เป็นชุด M มาจากโรงงานเลยนะครับ แต่ชุดลมตรงนี้เป็นชุดหล่อนะครับ แต่ชุดตรงนี้คือชุดจริงที่จะรีดอากาศไปที่ด้านข้างเพื่อเป่าตัวล้อนั่นเองนะครับ หลักๆด้านหน้าเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนประมาณนี้นะครับครับผมในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับ นี่ตัวล้อเป็นเป็นแบบ double spoke นะครับล้อหน้ากับล้อหลังมีความกว้างไม่เท่ากันในรูปแบบของรถในสไตล์ บี เอ็ม นะครับเป็นรถเน้นขับหลังแต่จริง ๆ แล้วคันนี้เป็นรถขับ สี่ นั่นเองนะครับ ก็จุดเด่นจะเห็นได้ว่านี่เป็นเบรกแบบ M เลยนะครับ เป็นเบรก M แท้ๆจากโรงงานเพจก็เป็นเพจ M และจุดที่เพิ่มเติมแน่นอนครับ ตัวนี้ที่คนอาจจะต้องไปแต่งเพิ่มหลาย ๆ ครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้ได้มาแล้วนะครับ กระจกมองข้างแบบ M นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ลาย Kevlar นะครับ เป็นสีดำๆแบบนี้นะ มีครีบออกมาด้านตรงตำแหน่งนี้ครับทำให้รถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ก็ต้องบอกว่าจุดที่มันโดดเด่นที่สุดเลยสำหรับตัว สามสี่ศูนย์ ไอ ตัวนี้ก็คือนี่ครับ diffuser ด้านหลังนะครับ ซึ่งใหญ่ขึ้นมากๆ เรียกว่าใหญ่มาเกินครึ่งกันชนกันเลยนะครับ พร้อมกับท่อเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะ ท่อตัวนี้ก็เป็นท่อจริงนะครับ แต่ว่าถ้าดูเข้าไปข้างในก็จะมีปลายท่ออยู่ด้านในนะครับ แล้วพร้อมกับเพจนะครับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ แล้วก็โลโก้ตัวใหม่เช่นเดียวกันครับ และที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือนี่ครับเป็นครีบอยู่ด้านบน หรือว่าที่หลายๆ คนเรียกว่าตุดเป็ดนั่นเองนะครับ ก็คือมีครีบตรงนี้มาให้เป็นสีดำเล็ก ๆ ตรงตำแหน่งนี้ครับ ครับผมและทั้งหมดนี้นะครับกับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ LCI ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่แน่นอนครับรถคันนี้ถือว่าเป็นรถคันเดียวในตลาดฝั่งยุโรปก็ว่าได้นะครับ ฝั่งญี่ปุ่นมีคู่แข่งไหมก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถในกลุ่มที่เรียกว่าเป็น สี่ ประตูและแรงม้าระดับเกือบ สี่ร้อย แรงม้า ก็ต้องบอกว่าเหลือคันนี้เพียงคันเดียวนะครับ และยังฝั่งของ Mercedes-Benz อย่าง ซี สี่สิบสาม นะครับก็เรียกว่าหยุดการผลิตไปแล้วดังนั้นนะครับทางฝั่งค่ายใบพัดอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยก็เหลือเพียงเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับกับค่าตัวของเขาอยู่ที่ สี่ล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรียกว่าเสาร์อาทิตย์คุณอยากขับสนุกแบบสปอร์ตก็ตอบสนองได้อย่างดีนะครับด้วยสมรรถนะต่างๆ เครื่องยนต์ต่างๆของเขานะครับหรือในการใช้งานปกติวันธรรมดาที่คุณจะต้องเดินทางออกไปทำงานหรือส่งลูกเนี่ยเป็นรถ สี่ ประตูใช้งานได้อย่างแน่นอนครับเรียกว่าครอบคลุมในทุกๆด้าน แต่ถ้าถามผมในมุมของคนที่แบบชอบรถจริงๆนะคันนี้ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นคันที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นทีเดียวเลยครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ